โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อที่โปรเจกต์สองนะครับ โปรเจกต์สองคือเราจะอัปโหลด Smart Contract ขึ้นไป เสร็จปุ๊บ เราก็จะเรียกใช้ Smart Contract นั้นด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเราอัปโหลดเสร็จปุ๊บเลยยังไม่เรียกใช้เลย ก็เดี๋ยวเราก็มาลองดูนะครับ ว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรนะครับ แรกสุดเราต้องไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ก่อน เราต้องไม่กลัวที่จะสร้างโปรเจกต์นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์เราสามารถสร้างได้ unlimit นะครับ ก็คือทำทำไปทำลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่เยอะๆนะครับ แล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ชื่อว่า สองจุด call contract สร้างโฟลเดอร์ชื่อ สองจุด call contract นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ สองจุด call contract เสร็จปุ๊บ สั่ง npm init ลบลบ yes แล้วก็ npm add hardhat ถึงตัวนี้เราทำอะไรครับ เราสร้างแค่โฟลเดอร์นะครับ แล้วเราก็ไปสั่งให้มัน init project ใหม่ การ init project ใหม่คือบอกว่าโปรเจกต์นี้เราถูกควบคุมด้วย Node Package Manager หรือว่าตัว npm นั่นเอง จากนั้นเราก็ไป add library hardhat นะครับ add library hardhat ทำให้เราทำงานกับ hardhat ได้สะดวกนะครับ พอเรา add library hardhat เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สั่ง npx แล้วก็ hardhat เรียบร้อย install เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเราเพิ่ม Hardhat เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราใช้ Hardhat ได้แล้ว เราจะสร้างโปรเจกต์ Hardhat ขึ้นมา เราก็ npx hardhat นี่คือเราจะให้ Hardhat มันสร้างโปรเจกต์ให้เรานะครับ Hardhat ก็ถามว่าเราจะทำโปรเจกต์ประเภทไหน ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้สิ่งที่เราทำคือเราเลือกคำว่า create an empty hardhat config dot js ซึ่งมันจะไม่มีตัวอย่างของโปรเจกต์อะไรเลย แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า create a basic sample project นะครับ ให้เราเลือก create a basic sample project มันก็ให้เราเลือกนู่นเลือกนั่นก็ enter enter ไปนะครับ เลือก create a basic sample project เสร็จปุ๊บเราลองไปเปิด source code ดูครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดู source code ตัวนี้กัน ว่า source code ตัวนี้นะครับ มันทำอะไร แรกสุดเลยเราจะเห็นได้ว่ามันมีแค่สองไฟล์นั่นแหละ
ปิดไมค์ก่อน
ก็คือ greeter กับ sample script greeter กับ sample script ส่วน hardhat config นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป
พี่ครับยังไม่ได้เปิดไมค์ครับ
รีบทำอะไรกับมัน เออลืม ก็เอาใหม่เมื่อกี้ก็คือเรามีอยู่สองไฟล์นะครับ เรามีอยู่สองไฟล์ที่เราจะเป็นต้องไปใส่ใจ ไฟล์แรกก็คือ sample script อีกไฟล์หนึ่งก็คือ greeter นะครับ แล้วก็ test ด้วยสามไฟล์นะครับ มีสามไฟล์หลักๆ ที่เราอยากจะไปเล่นกับมัน ก็เรามาดูกันว่า smart contract ตัวนี้หรือว่าตัว sample script ตัวนี้มันทำอะไรนะครับ ใน smart contract ตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันทำก็คือมันสร้าง string ที่เป็น private ชื่อ greeting ขึ้นมา เมื่อเกิด constructor เสร็จปุ๊บนะครับ constructor ของมันก็จะรับข้อมูลเข้ามาก็คือรับ greeting เข้ามา จากนั้นมันจะมี สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ฟังก์ชัน greet กับฟังก์ชัน set greeting นะครับ ชื่อก็บอกอยู่ว่าฟังก์ชัน greet ก็จะส่งค่าของ greeting กลับมาครับ ส่วนฟังก์ชัน set greeting ก็คือทำการเปลี่ยนค่าของ greeting ให้เป็นค่าที่รับเข้ามา มีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เซตค่า greeting เฉยๆนะครับ ถัดมาคือ sample script ตัวนี้ทำอะไรล่ะนะครับ ก็สิ่งที่มันทำนะครับ ก็แค่ get contract factory นะครับ เอา greeter ออกมา เสร็จปุ๊บ ก็สั่ง deploy ขึ้นไป อันนี้แค่สั่ง deploy นะครับ deploy เสร็จปุ๊บ สั่ง await ก็คือรอนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เชี่ยวชาญตัว JavaScript await async นะครับ พยายามเรียน JavaScript ให้ครบนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นส่วนของ อี เอส หก นะครับ await คือทำงานบรรทัดนั้น รอ รอที่บรรทัดนั้นไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็แค่สคริปต์นี้เอาไว้ deploy นะครับ เอาไว้ deploy ตัว smart contract เข้าไป ส่วนตัว test ครับ ตัว test ทำอะไร ตัว test คือเอามาเรียกฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ไอตัวเนี้ยเห็นคำว่า deploy ไหมครับ greeter deploy ตะกี้นี้ตอนเราสั่ง greeter deploy ตะกี้ลืมอธิบายนะครับปกติก่อนหน้านี้ที่เราสั่ง deploy เราไม่ได้ใส่ constructor เข้าไปนะครับ เราไม่ได้สั่งไอ้นี่เข้าไป แต่ถ้าเกิดใน deploy เราใส่ constructor เข้าไป มันก็จะเข้ามาตรงนี้ครับอ่าแล้วก็มาเซตค่าได้ถูกต้อง แปลว่า smart contract ตัวเนี้ย เราเซตค่าตั้งต้นของ greet ด้วยตัวนี้นั่นเอง ที่ตัว test นะครับ เราก็สั่ง greeter deploy เสร็จปุ๊บ เราก็รอให้มันทำงานเสร็จ พอมันทำงานเสร็จปุ๊บ เราก็ให้มันปริ้นออกมาว่า greet จะเป็นค่าอะไร พอเราปริ้นออกมาว่า greet เป็นค่าอะไร เราก็สามารถ set greeting ได้ set greeting เสร็จปุ๊บ เราก็ เราก็ดูว่า เออ ไอตัวเนี้ยสั่ง wait ก็คือการสั่ง set setting คือเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เราสั่งเซตค่าเข้าไป เรามาใส่ใจฟังก์ชันนี้กัน greeter set greeting นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราสั่งเซตค่าของตัวแปรนี้ เห็นตัวแปรนี้ไหมครับ ตัวแปร greeting ตัวแปรที่อยู่นอกสุดตัวเนี้ยจะเป็นลบตัวแปรที่เป็น permanent ค่า คือมันจะต้องใช้เวลา มันมันถึงจะทำงานได้ครบถ้วน อ่า ถ้าอ่านค่าอย่างเดียวอาจจะเร็ว แต่ถ้าเกิดเซตค่ามันต้องใช้เวลามันถึงจะทำงานได้ครบถ้วนนะครับ ฉะนั้นไอตัวนี้มันก็เลยต้องรอสักพักนะครับ รอสักพักจนไอตัวนี้มันกลับไปเซตค่าเสร็จ เหมือนถ้าเกิดเราอยากจะเซฟของลง database อะไรตัวนี้คือเราจะเซฟค่าของ greeting ลงไปในบล็อกเชนนะครับ ลงไปใน smart contract มันก็เลยใช้เวลานิดนึงดังนั้นเราต้องจำตัวนี้เอาไว้ก็คือ มันจะใช้เวลาในการเซตค่านะครับ พอเซตค่าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็แค่เรียกค่าออกมา greeting greet นี่คือเรียกมาใช้ ตรวจสอบว่ามันเท่ากับ Hola Mundo หรือเปล่า แสดงว่าค่า greeting จะถูกเปลี่ยนสองครั้ง ตอนแรกเป็น hello world ตอนที่สองเป็น Hola Mundo นะครับ อ่า พูดเสร็จปุ๊บเราไม่ค่อยเชื่อนะครับ เราก็เลยต้องลองรันดูครับ เราก็รันด้วยคำสั่ง npx hardhat run script slash sample script เว้นวรรคลบลบ network localhost สั่งงานเลย ให้มันไป deploy ซะ เข้า localhost อ๋อ ลืมลง ลืมลง waffle ก็เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนมาขั้นตอนหนึ่งก็คือไม่ได้ลง hardhat waffle ลงก่อน เดี๋ยวกดไปก่อนเดี๋ยวลืม npm install hardhat ขีด waffle โอเค ต่ออีกอ่า เราต้องลงโปรแกรมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องลง Hardhat Waffle นะครับ แล้วก็ต้องลงจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ถูกแล้ว เดี๋ยวหาก่อนว่ามันลงยังไง dev dev hardhat ether ether อ่ะ ลงหมดนี้เลย อ่าอย่างนี้นะครับ ลง Hardhat Ether Ether แล้วก็ Hardhat Waffle แล้วก็ Ethereum Waffle แล้วก็ชัย ลงให้หมดเลย ลงเสร็จปุ๊บก็ deploy เข้าไป เข้า localhost ก็รอมันลงให้เสร็จนะครับใช้เวลานานเล็กน้อย พอเรา install dependency หรือว่า library ทั้งหมดที่เราอยากจะใช้เสร็จแล้ว ให้เราไปรันโค้ดเลยครับ มันก็เตรียมพร้อมที่จะ deploy Smart Contract ตัวนี้เข้าไปยัง localhost ครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ มันก็จะสามารถ deploy ตัว greeting เข้าไปยังที่ระบบได้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเรา นี่คือ address address ของ localhost นะครับ address ที่ smart contract นี้ไปอยู่ ให้เราจดตัวนี้ไว้นะ เราจดตัวนี้ไว้ อ่า copy ไปไว้สักที่หนึ่ง notepad ก็ได้ จากนั้น เราสร้างไฟล์ชื่อ get script เป็นอีกสคริปต์หนึ่ง สคริปต์นี้เอาไว้เรียกใช้งาน Smart Contract ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใครมีเวลาว่างก็ไปตั้งค่า hardhat dot config dot js นะครับ เอา query กลับมา ตัวอย่างการตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเราเรียนกันไปแล้วไม่มีอะไร ตั้งค่า ถัดมานะครับ ข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบ เราต้องสร้างไฟล์ สร้างไฟล์ script slash get contract get script js ขึ้นมา โดยมีเนื้อหาอย่างนี้นะครับ เอา address ไปใส่ด้วย เอา address ของ smart ของ greeting ที่เพิ่ง deploy ขึ้นไป Address ที่ได้ที่เราจดไว้ตะกี้นี้นะครับ จด address ของ smart contract ที่เพิ่ง deploy เก็บไป อ่า แล้วเราก็มาแทนค่าตัวนี้นั่นเอง ตัว address นะครับ พอเราแทนค่า address เสร็จปุ๊บ เราก็ลองรันใหม่ Get script วิธีการรันก็ npx hardhat run script get script นะครับ แล้วก็ลบลบ network localhost เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ wait await sample script ฟังก์ชัน main อ๋อ ก็มีด้วย เอาใหม่นะครับ get script เปลี่ยนโค้ดนิดหน่อย ที่โค้ดผิดไปเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ เอ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวทบทวนก่อนนะครับ สรุปก็คือไปเอา source code ล่าสุดมาจากไอตัวนี้นะครับ source code ตัวนี้ถูกแล้ว สิ่งที่ไอตัวนี้ทำก็คือมันไปอ่านค่าที่ contract smart contract ตัวนี้ที่ address ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ มันก็ไปเรียกค่ามาใช้ ครั้งแรกมันไปอ่านมันเซตค่าเป็น hello hardhat แล้วก็ไปเรียกมาใช้ ครั้งที่สองไปเซตเป็น hello world แล้วก็ไปเรียกค่ามาใช้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการอัปโหลด source code อัปโหลด Smart Contract เข้าไปแล้วก็เรียกมาใช้ นี่คือบน Network localhost ของเรา แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนให้เราลองไปใช้ Goerli แทน อันนี้คือ deploy ขึ้น Goerli นะครับ ก็ใช้เวลาเล็กน้อย ให้ลอง lab นะครับ lab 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 ลองรันตัว sample script ที่ Goerli แล้วก็ลองรัน test script ที่ Goerli ด้วย ลองรัน sample script ที่ Goerli ลองรันเอ่อ get script ที่ Goerli ด้วย อ่าเห็นไหมครับ เรา Goerli พอเรา deploy Smart Contract ขึ้นไปที่ Goerli แล้วนะครับ เราก็จะได้ address ของ Goerli มา Smart Contract ตัวนี้ เราก็เอาไปเปลี่ยนที่นี่ ไปเปลี่ยนที่ get script เสร็จปุ๊บ เราก็ลองไปเรียกใช้ดู สังเกต มันจะค่อนข้างช้า เพราะว่ามันต้องไปยุ่งกับ Goerli นะครับ ก็อาจจะรอสักพัก แต่ว่าลองไปทำเล่นกันดูก่อนนะครับ ลองรัน get script ที่ Goerli จากนั้นอันนี้ยากแล้วนะครับ ยากแล้วอันนี้ ลองสร้างสคริปต์ เจ เอส หนึ่งไฟล์ ที่ไปเรียกใช้ ที่ไปเรียกใช้ ตัว Smart Contract ก่อนหน้านี้โปรเจกต์โปรเจกต์ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราได้ทำการ deploy ตัวตัวก่อนหน้าชื่ออะไร Token เราได้ deploy ตัว token เข้าไป ให้เราลองไปที่โปรเจกต์โปรเจกต์ก่อนหน้านี้กลับไปที่โปรเจกต์ lab หนึ่งนะครับ กลับไปที่โปรเจกต์หนึ่งลองสร้างสคริปต์ เจ เอส สคริปต์ เจ เอส หนึ่งไฟล์นะครับ ที่มันไปเรียกใช้อ่าที่ตัว basic ก่อนสร้างสคริปต์ เจ เอส หนึ่งไฟล์ขึ้นมาที่ไปเอาไปเอาไปเอาไอตัว address นะครับ ไปเรียกใช้ address แล้วก็สามารถเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ที่เราอัพขึ้นไปได้ ไปเรียกใช้ transfer กับ balance ได้นะครับ แล้วเรียกใช้กับ transfer กับ balance ให้ได้ ที่ไปเรียกใช้ transfer กับ balance ให้ได้ทำที่ localhost ก่อนนะครับทำที่ localhost ก่อนทำที่ localhost ก่อน แล้วค่อยทำที่ Goerli โอเคนะครับ มี lab นี้เล็กๆ ง่ายๆ สาม อันนะครับ คือท้ายสุดสิ่งนี้ที่เราฝึกก็คือฝึกการเรียกใช้ Smart Contract ที่ขึ้นไปแล้ว โดย keyword สำคัญเวลาเรากดเรียกใช้ ก็คือใส่ address เข้าไปครับ โอเคนะครับ